ต่อให้นาวจะไม่เห็น นาวก็คิดถึงเกียวตลอดเวลานะ ทำให้ได้อย่างที่พูดเถอะ จะทำให้มากกว่าที่พูดอีก นี่บอกเลยนะว่าไม่ได้ล้อเล่น
ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ เออ โมเน่จะพูดพอดีเลยอ่ะ
พอแล้ว สรุปจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม
กอดกันเหรอ กอดกันสองคน
เกี๊ยวหิวจะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวเกี๊ยว
เรื่องของพี่ก็ยังไม่จบ
จะรีบ
ชอบชอบเลย
เรื่องของหนูยังไม่เริ่มเรื่องของหนูยังไม่จบ
เป็นอัลบั้มด้วย
มีใครอัดไลฟ์ไหมคะ
ก็จะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟนนี่ไง
ว้าย
เร็ว
อ้าวจบแล้วอ่ะ
โอ้สวยมากพร้อมยังอันเนี้ย
เป็นยังไงวางนี่เหนื่อยเนาะ
อันนี้คืออะไร เอ้ยพร้อมแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวนาวช่วยไหม
เริ่มเลย
ช่วยยังไง
อันเนี้ยวันเนี้ยคือลูกแก้ว
นี่ วิตามินเม็ดฟู นาวไม่กิน
จะได้สดชื่นอยู่ไหน
รอบ
อ่ะ ดื่มหน่อย จะได้สดชื่น
หาอยู่
หมดขวดอีกแล้วเนี่ยพี่
สีมากเลยอ่ะ
พักทำงานแล้ว
เป็นห่วง
เก่งมาก
แต่ฉันชอบอีกรส
ก็
รสสับปะรด
สีฟ้ากับสีม่วง
สีเขียวเฮ้ยอันต่อไป
ฟ้ากับสี
ที่เวลาบ่อยๆ
เหมือนลอยมา
เคี้ยวไม่คิดเลย
อ้าวแล้วมึงจะนอนกัน
ว่านายจะทำตัวเด็กแบบเนี้ย ไปเลย ไปพบกันดิ
อุ้ย
คนรู้นิสัยเด็กๆแบบนาวอ่ะ
เหมือนเกาหลีมากนะตรงเนี้ย
แต่นี่คือออกไปข้างนอกยังร้องไห้เลย
มันจะแบบรู้เรื่องกว่าเพราะว่าอย่างอี
เป็นไงบ้างฮะทุกคน